เรียกได้ว่าเข้าตำราเวียดนามสังง่องของจริงครับสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับศึกสายเลือดสำคัญทีมในย่านอาเซียนด้วยกันนะครับมาเล เจอกับเวียดนามนะครับใส่ให้สุดอย่าไปยอมนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ผมพูดได้เลยนะน่าสนใจมากก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยเวียดนามโม้ไว้เยอะนะครับว่ามาเลเนี่ยไม่ชนะพวกเขามา10 ปีแล้วจะอะไรมาสู้นะครับพร้อมกับข่มด้วยโชว์ว่านี่เนี่ยฉันเนี่ยเป็นเจ้าอาเซียนล่าสุดนะไทยเนี่ยยังโดนเลยนะครับเหงียนซวนซอนรู้จักเปล่าบราซิลอะแต่งวดนี้ไม่ได้มานะเหงียนซวนซอนยังเจ็บยังพักฟื้นอยู่นะครับมาเลไม่สนใจทำงานแบบเงียบๆจนกระทั่งล่าสุด เปิดการ์ดหงายไพ่มาเลบอกหนามยอกเอาหนามบ่งครับเมื่อนะครับทางฝั่งของเสือเหลืองครับได้รับ เอกสารสำคัญยืนยันจากฟีฟ่านะครับ ว่าสามารถส่งผู้เล่นนะครับสายเลือดใหม่จากแดนลาตินเรียกว่าแดนลาตินจริงนะเหงียนเนี่ยแบบว่าซูหลิงโดนสลิงแตกกันเลยนะครับเพราะว่า5คนที่ประกาศรายชื่อออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกาเชสนะครับ ซึ่งมีสัญชาติอาร์เจนตินานะครับแล้วก็ อีมาโนมาชูกานะครับอาร์เจนตินาเหมือนกันโรดิโกโฮกาโดนะครับนี่ก็อาร์เจนตินานะครับรวมไปถึงยอนอิราซาบาวนะครับนี่ก็อาร์เจนตินา มีเจ้าฟิกูเรโดนะครับกองหน้านะครับบราซิลนะครับแล้วบอกได้เลย อายุเฉลี่ยแต่ละคนเนี่ย25 ปีนะครับ28 ปีนะครับคือแบบโหโคตร peak อะกำลัง peak จัด เวียดนามม่องเลยครับเพราะว่าโอ้โห เริ่มเกมมาเนี่ย เหลือจะเชื่อนะผมเองยอมรับแบบตรงไปตรงมาช่วงหลังเนี่ยดูเวียดนามปะทะกับมาเลเซียบ่อยนะครับส่วนใหญ่เวียดนามจะได้เปรียบนะเวียดนามดูแบบมีทรงมากกว่าก็เหมาะสมที่10 ปีที่ผ่านมา พวกเขาแบบว่า เอาชนะ มาเลได้แบบสบายๆแต่เกมนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับโอ้โหมาเลเซียเกี้ยวกราดจริงๆนะครับภายใต้การคุมทัพของปีเตอร์คลาสมอสกี้นะครับซึ่ง โอ้โห เรียกได้ว่าบุกยับในครึ่งแรกผมเองผมก็ยังแปลกประหลาดใจอยู่เลยนะโหมาเลนี่คือ character เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าในสนามเนี่ยใส่ทั้งอาริฟไอมานก็ลงนะครับคอบินอ่องเงี้ยนะครับหรือที่เราคุ้นเคยอย่างดิออนคูนะ แล้วก็มาผสมกับนะครับผู้เล่นที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับทางฝั่งของเวียดนามก็เหมือนเดิมครับเกมนี้ไม่มีเหงียนซุนซอนนะครับ no Brazil no party นะครับเรียกได้ว่าข่มชาวบ้านเขาเยอะโอ้โหใช้บราซิลเนี่ยโอ้โหแบบภูมิใจไงเจอ มาเลครึ่งแรก 0-0 นะครับแต่ว่าความมันมาเกิดขึ้นในครึ่งหลังความถล่มทลายนะครับเริ่ม ตั้งแต่นาที 49 เลยนะครับก็เป็นทางกองหน้าสัญชาติบราซิลอย่างฟิกูเรโดยิงสวยครับยิงฉลับข้ามหัวผู้รักษาประตู อย่างฟิลิปเหงียนเข้าไป 1-0 หูคราวนี้บูกิจจาริวสนั่นดังลั่นๆเลยทีเดียวนะครับเท่านั้นไม่พอมาได้เพิ่มนะครับจากโฮกาโดนะครับ2-0 ลูก2นี่โคตรสวยอะนะครับคือเวียดนามสู้ไม่ได้เลยอะคือมาเลเกมนี้คือแบบ ด้วยศักยภาพผู้เล่นนะมันเหนือกว่าแบบชัดเจนคือสะง่องจริงสะง่องโดนแบบตุ๊บตับนุบนับเลยครับแล้วก็นาที67คอบินอ่องมายิงเพิ่มให้มาเลเซียเป็น3-0เรียกได้บอกได้เลยนะผมชอบมากผมสะใจจริงเขาเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งของจริงเพราะว่าโอ้โห เวียดนามจากทีมที่ใช้ นะครับเหงียนซวนซอนแล้วแบบห้าวเป้งไงไปเกทงเกทับเข้าไปด้วยโดยไทยโดนบ่อยนะครับโดนกล่าวหาว่าไม่ค่อยมีสปิริตเท่าไหร่โอ้โหดูเกมนี้เวียดนามไม่ได้นอนเลย <laughs> ข้อสังเกตผมไม่ได้นอนเลยแล้วสู้ไม่ได้เลยครับนะส่ง ดาวเตะจักรวาลนะครับเหงียนกวงไฮลงมาในครึ่งหลังก็แล้วนะครับเกมนี้เขาเดบิวต์นะครับดาวเตะลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสอย่างแพงดองด้วยก็สู้ไม่ได้จริงสู้ไม่ได้คนละชั้นนะครับคนละชั้นเลยคือมาเลเซียพอใส่ผู้เล่นแบบนี้นะครับมันอารมณ์คล้ายๆกับอินโดนีเซียแต่อินโดนีเซียจะเป็นเวลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติเนาะแต่นี่คือมาเล <laughs> มาแบบเหนือเมฆเลยคือใส่ผู้เล่นสัญชาติอเมริกาใต้มาหมดเลยนะครับแล้วแกร่งขึ้นนะครับแบบเยอะมากเลยทีเดียวสุดท้ายก็เอาชนะไปได้แบบถล่มทลายงานนี้มีสะง่องนะครับเพราะอย่างที่บอกโอ้โหเวียดนามเนี่ยนะครับก่อนเกมการแข่งขันโม้ไว้เยอะโวไว้เยอะนะครับแต่พอเจอของจริงเข้าไปเนี่ยเรียกได้ว่ากลับบ้านไม่ถูกกันเลยทีเดียวผมเข้าไปส่องคอมเมนต์ของทางฝั่งเวียดนามนะครับก็เรียกได้ว่าณตอนนี้นะครับแฟนๆของเวียดนาม อยู่ไม่ได้นะครับผมพูดได้เลยอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่า พวกเขาเนี่ยนะครับพยายามนะครับที่จะ โชว์โวว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับตั้งแต่โดน ชำเราจากอินโดนีเซียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมานะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเกม ที่เวียดนามนะครับต้องเจอกับกระแสของผู้เล่นที่เหนือกว่านะครับตอนนี้แต่ละชาติในย่านอาเซียนก็ไปเวนี้กันหมดแล้วนะยอมรับว่าน่ากลัวจริงเราอะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะเลยอนาคตเนี่ยเดือดแน่ๆนะครับเพราะว่าโอ้โห โอนสัญชาติกันแบบยับเยินยู่ยี่เลยนะครับแต่ว่าที่ผมแอบสนใจเวียดนามคือตอนเวียดนามโอนบราซิลมาแล้วไปโวไปแบบไปบอกชาวบ้านเขาไปทั่วไงว่าโอ้ฉันเก่งที่สุดอะไรเงี้ย ผมเข้าไปส่องคอมเมนต์นะ ของแฟนๆเวียดนามอ่ะ แทนที่จะแบบเน้นแบบกลับมาพัฒนากันต่ออะไรเงี้ยไม่เป็นไรบอก คอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่เรา จะต้องโอนสัญชาติสู้ <laughs> เวียดนามไม่ต้องใช้แล้วนะครับบางคอมเมนต์ว่านักเตะเวียดนามหลวยถ้วยมากยังไงก็สู้ผู้เล่นที่เป็นการโอนสัญชาติไม่ได้ถึงเวลาแล้วที่ทางทีมเวียดนามจะมีการดึงผู้เล่นบราซิลมาแบบเต็มอัตราศึกแล้วก็บางคอมเมนต์ก็บอกนะโอกาสในการพัฒนานักเตะในแถบอาเซียนน่าจะลดน้อยถอยลงไปผมคิดในใจนะโอ้โหที่มึงเอาเหงียนซวนเซินมาเนี่ยมึงแบบโอ้โหแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าสมควรแล้วที่เวียดนามเป็นแบบนี้ไปแหย่รังแตนไปโม้ไปโวใส่มาเลไว้เยอะนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นไงล่ะตอนนี้เจอของจริงเข้าไปแล้วเหงียนซวนเซิน10คนก็ไม่รอดนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่านี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจในอนาคตว่าต่อไปเวียดนามจะมีที่ยืนในอาเซียนหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งมาเลเซียจัดเต็มมากๆนะครับบางคอมเมนต์ของเวียดนามบอกอาเซียนน่าสงสารจังเลยมีแต่ผู้เล่นโอนสัญชาติ <laughs> ผมเองอยากจะบอกว่ามึงนี่แหละตัวดีนะครับไปทำให้คนอื่นเขาโมโหหมดนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกนี่แสดงให้เห็นว่านักเตะในอาเซียนเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาได้แล้ววันนี้ทุกชาติเอาความภาคภูมิใจไปทิ้งหมดแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าชาวอาเซียนเข้าไปยำใหญ่ก็เพราะมึงนี่แหละอวยบราซิลเยอะมากเอาเหงียนซวนเซินมาเอานักเตะบราซิลมาเป็นไงล่ะทุกวันนี้ทุกทีมไปกันหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับในย่านอาเซียนคือตอนนี้นะครับใส่กันยับมั่วกันไปหมดแต่ต้องสรุปภาพแบบนี้นะครับหลังจากได้เห็น ผลการแข่งขันที่เวียดนามสะง่องขนาดนี้นะครับสิ่งที่น่ากลัวเลยในอนาคตนะครับต่อจากนี้กับฟุตบอลในย่านอาเซียนก็คือกลุ่มผู้เล่นแบบนี้นะครับบางชาติเขาสามารถที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลนะครับเพื่อค้นหาผู้เล่นลูกครึ่งลูกเสี้ยวหรือโอนสัญชาตินะครับซึ่ง ชาติที่เขาไปเอามาเนี่ยก็เป็นชาติที่ เล่นฟุตบอลดีเล่นฟุตบอลเก่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลอาร์เจนตินาหรือว่าเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็เป็นขาประจำในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับต่อจากนี้นะครับภาพของทีมในย่านอาเซียนนะครับโดยเฉพาะโฟคิงนะครับไม่ว่าจะเป็น อินโดนีเซียมาเล นะครับรวมไปถึงเวียดนามเนี่ยมันจะบ้าคลั่งไปในนี้นะครับสิ่งที่กระทบแน่สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราก็คือเราไม่มีนโยบายโอนสัญชาติไงเรามีเพียงแค่นโยบายลูกครึ่งเท่านั้นดังนั้นเนี่ยโอ้โห น่าสนใจนะครับคือการที่เราได้เห็นเวียดนามสะง่องเนี่ยนะครับมันก็เป็นความสะใจอ่ะคือหมั่นไส้มานานนะครับชอบคุยมันชอบโม้มันชอบโวนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไทยเราก็จะต้องเร่งนะครับมาพูดคุยกันก็คือทิศทางของไทยเราจะเอายังไงนะครับจะเดินหน้าต่อไปในเวแบบนี้นะครับจะสร้างสรรค์ยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกเราอาจจะเดินตามแนวทางเจแปนเบสแต่เราไม่เคยทำแบบเขาไม่เคยที่จะมีนโยบายในเชิงลึกเชิงไกลแบบเขาเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับแล้วยิ่งได้เห็นความบ้าคลั่งของฟุตบอลในย่านอาเซียนในครั้งนี้แล้วผมพูดได้เลยนะครับน่าหวั่นใจจริงๆครับคุณผู้ชมผมเองเนี่ยนะคิดในใจถ้าเราเจอกับชุดใหญ่ของมาเลถ้าเราเจอกับชุดใหญ่ของอินโดในวันนี้เนี่ยผลลัพธ์นะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนในอดีตก็ได้ในเมื่อมาเลเซียยังสามารถพลิกประวัติศาสตร์10 ปีไม่ชนะเวียดนามด้วยการหาผู้เล่นนะครับที่แข็งแกร่งเข้ามาสู่ทีมจนสามารถถล่มยับได้สำเร็จนั่นเองครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ